วิธีการใช้งาน D Marketplace ผ่านแอป D Community เข้าสู่แอป D Community ไปที่ข้อมูลของฉัน เลือกเมนูจัดการร้านค้า เลือกร้านที่ต้องการจัดการ เลือกเมนู D Marketplace เพิ่มรายการ เลือกหมวดหมู่ เพิ่มชื่อสินค้าหรือบริการและรายละเอียดที่ต้องการ จากนั้นแนบรูปสินค้าหรือบริการ คุณสามารถเพิ่มลิงก์ได้ เสร็จแล้วกดบันทึกรายการ สินค้าหรือบริการจะปรากฏบนหน้าร้านของผู้ให้บริการ D Community โอกาสดีเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทย